สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Super Raft Boat Together นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนแพนะครับจากสัตว์น้ำต่างๆนั่นเองเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับ Let's go ไปเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับในเกมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีเมนูนะครับ 2-3 อย่างนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูทางซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพวก community ต่างๆนั่นเองเนาะที่เอาไว้ดูเกมตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะครับผมล็อกเกอร์ตรงนี้ก็เอาไว้เลือกตัวละครอาวุธ skin แล้วก็มีค้อนด้วยนะทุกคนคือเกมนี้เรามีค้อนด้วยนะเอาไว้เพิ่มเติมแพของเรานั่นเองเนาะแล้วก็มีพวก emote มีพวก banner อะไรแบบนี้นะครับตัวละครเนี่ยก็จะมี4ตัวนะก็จะมีตัวแรกก็คือเป็นตัวคนนะทุกคนเป็นตัวผู้หญิงแบบนี้นะครับตัวที่2ก็จะเป็นลูกพี่ฉลามของเรานั่นเองนะตัวที่3เป็นหุ่นยนต์และตัวที่4ก็จะเป็นแพนกวินนั่นเองเนาะวันนี้ผมจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะครับตัวคนก่อนนะแล้วก็อาวุธของคนเนี่ยก็จะมีปืนพกแล้วก็ปืนอากานั่นเองนะทุกคน <laughs> คือใน character แต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยก็จะมีเป็นพวกลูกซองอะไรแบบนี้เนาะก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นเลือกคนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะมี skin ให้เลือกเลยนะนี่แบบนี้นะครับคือตอนนี้มันก็แบบเป็น demo เนาะก็ลองมาเล่นเล่นดูก่อนได้นะเนี่ย แล้วในส่วนของค้อนนะครับผมค้อนก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันหมดนะครับผมเปลี่ยนแค่พวกสีแล้วก็รูปแบบของค้อนเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ emote ก็เป็นพวกแบบว่าสติกเกอร์นะครับพวกแสดงความรู้สึกอะไรแบบนี้นะแล้วก็ banner ก็ banner แบบว่าใต้ชื่อเราประมาณนั้นนะครับผมว่าจะเลือกลายไหน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตู้ล็อกเกอร์เนาะ แล้วก็มาทางด้านขวาตรงนี้นะครับผมก็จะมีลูกพี่เพนกวินอยู่นะครับนี่เลยเป็ดหรือเพนกวินวะเนี่ยน่าจะเป็นเป็ดนะทุกคน ตรงนี้ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับแต่ตอนที่ผมลองเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีห้องให้เล่นเลยนะทุกคน <laughs> ก็เศร้ากันไปนะทุกคนทีนี้พอทุกคนเตรียมตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นแพกันได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะมันก็จะมีเวลาถอยหลังอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะ พอหมดเวลาเราก็จะเข้าเกมแล้วนะครับนี่มีผมคนเดียวนะ อันนี้นะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถกด space bar เปลี่ยนเป็นค้อนแล้วก็เพิ่มแพเราได้นั่นเองนะครับแบบนี้เลยเนาะนี่แล้วก็กด space bar อีกครั้งเปลี่ยนเป็นปืนนะครับ ยิงศัตรูที่เข้ามานั่นเองนะนี่พวกนกพวกอะไรนะครับเกมนี้ไม่มีการใส่ magazine นะทุกคนก็คือยิงรัวๆได้เลยนะครับไม่มีการ reload นั่นเองเนาะทีนี้ คือการที่เราสร้างแพเนี่ยเราต้องสลับตลอดนะทุกคน สลับระหว่างแบบว่ายิงศัตรูแล้วก็สร้างแพไปด้วยนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนสังเกตดูที่มุมขวามือนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะมีค้อนกับปืนอยู่ใช่ไหมคือมันจะ cooldown ตลอดนะครับในส่วนของค้อนนะทุกคนนี่อย่างนี้ นี่สร้างไปเลยนะครับแล้วก็ยิงต่อกด spacebar ต่อแบบประมาณนี้เลยนะทุกคน ยิงไปฮะ ปึ๊บโอเคตอนนี้เรามาด่านที่2แล้วนะครับ จุ๊บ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 มา คือเราต้องหมั่นสร้างแพนะทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าเราสร้างแพซ้ำจุดเดิมเนี่ยแพเราจะแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนสังเกตไอคอนที่มันเป็นรูปหีบตรงนั้นนะครับตอนนั้นคือเป็นเหมือนกับ ability ของเรานะ คือแบบทำให้เราเก่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เราต้องสร้างแพให้มันมาติดอย่างนี้นะแล้วก็กดไปเลยนี่ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราสามารถเลือกอะไรได้นะครับ ผมก็จะเป็นเลือกเป็น hot sauce แล้วกันนะนี่เลยก็คือ damage ของเราเนี่ยจะเป็นแบบกระสุนแบบเผาผลาญนั่นเองนะกระสุน burn อะไรอย่างนี้นะครับ เลือกมาเลยเรียบร้อย ยิงไปครับ มา เราต้องเก็บตังค์ไปด้วยทุกคน นี่สร้างแพไปด้วยนะครับ ยิงไป เจออะไรนี่ที่แบบเป็นปลาหรือเป็นนกอะไรเงี้ยเรายิงไกลๆไว้เลยนะครับอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ อย่าให้มันมาใกล้เกินนะครับ มาใกล้เกินเดี๋ยวเราจะเจ็บตัวไง <laughs> ประเด็น นี่สร้างไป อย่าให้แบบ ค้อนเรามัน cooldown ครบนะทุกคนคือแบบสร้างให้มันแบบรัวๆไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะทุกคน คือแบบกด spacebar ปุ๊บแล้วก็กดอันนี้รัวๆเลยนะกดคลิกซ้ายรัวๆ อันนี้เป็นบอสนะทุกคน อันนี้คือบอสโลมานั่นเองนะครับ นี่ยิงเข้าไปครับผม โอ้โหดูมันทำลายแพเราสร้างเพิ่มแป๊บหนึ่ง ยิงรัวๆเป็นไงล่ะ เรียบร้อยอันนี้คือบอสด่านแรกนะครับผม พอเราจบบอสในทุกๆด่านเนี่ยก็จะมีพ่อค้าเนี่ยมาขายของให้เรานั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็ไปดูสักนิดนึงนะครับ ไปดูสักนิดนึงตรงนี้ก็จะมีขายยานะครับแล้วก็มีพวก perk ต่างๆนั่นเองเนาะที่เราสามารถซื้อได้นะครับอันนี้ก็จะสุ่มนะครับสุ่ม perk เนาะระดับ common นะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นไข่นั่นเองนะทุกคนไข่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อไปเนี่ยเขาก็จะฟักตัวออกมาแล้วก็ช่วยเราเนี่ยทำ damage ด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้400นะเรามีตังค์ไม่พอนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็น super magnet นั่นเองเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะแบบดูดพวกเงินพวกอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเอานี้เลยนะนี่ซื้อมาเลย1อันนะครับแล้วก็ตังค์หมดแล้วนะทุกคนไปกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> โอ้โหแพเรายับมากเลยอ่ะเจอบอสโลมาเมื่อกี้ไปนะครับ มาสงสัยต้องซ่อมแพกันด้วยนะครับตอนนี้เข้าสู่ด่าน2แล้วนะทุกคน มา ฉลามมาแล้วฉลาม สำหรับด่านนี้ก็จะมีอุปสรรคเป็นหินนะครับ อุ้ยนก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 นี่ถ้าเกิดเข้าใกล้เรามันจะพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะทุกคนต้องระวังด้วย แล้วก็ต้องระวังพวก โหระวังทุกตัวผมบอกเลย <laughs> เนี่ยไอ้พวกนกพวกนี้ต้องยิงแบบระยะไกลๆนิดนึงนะครับ เวลาว่างก็ต้องสร้างแพด้วยนะซ่อมแพสร้างแพด้วยนะครับ โอเคสร้างแพเพิ่ม ยิ่งเราสร้างแพเพิ่มนะครับเรายิ่งมีพื้นที่ในการเล่นนะครับ นี่ ไอ้พวกปลาเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะถ้าเกิดว่าเจอนกกับปลานะครับให้ยิงนกก่อนเลยนะทุกคน เพราะว่านกนี่มันพุ่งมาแรงมาก ตอนนี้เข้าสู่ราวที่2แล้วนะทุกคน หินมาอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราตกน้ำอ่ะ คือมันจะมีฟองอากาศขึ้น3บุ๋งอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการแบบว่าต้องรีบขึ้นแพนะ ถ้าเกิดว่า อากาศหมดก็คือเจ๊งเลยนะทุกคน มา มารัวๆมารัวๆ เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มี cooldown กระสุนนะครับ มันก็เลยค่อนข้างโอเค แต่ต้องบอกว่าสำหรับ character ตัวนี้ด้วยเนาะ character ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะมี cooldown บ้างนะครับ นี่มันก็จะมีอีเวนต์ฟ้าผ่านะทุกคน ทุกคนต้องระวังด้วยนะ ตอนนี้หินมาตกแล้วนะครับ ไปดูของสักนิดนึง อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมแปลไม่ผิดนะ เหมือนกับเราสามารถสร้างแพตรงไหนก็ได้เหรอ แต่ลองดูนะครับ โอ้จริงด้วยว่ะโอ้ยโคตรเจ๋ง อุ้ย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 โอ้โห จะตายแล้วเหลือเลือดชีวิตเดียว โอ้ my god เหมือนกับเราสามารถสร้างแพตรงไหนก็ได้นะครับโหเจ๋งดี มามามาต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ จะตายแล้วทุกคนตอนนี้ ไหนไหนไหน อยู่ตรงไหนอีก อุ้ยตรงนี้ตอนนี้เจอบอสแล้วนะทุกคน บอสในตานี้จะเป็นฝูงฉลามนะครับ มากัดแพเรานั่นเองนะครับ เราต้องยิงให้หมดนะ โอ้โหทุกคนตอนนี้มาเต็มเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวมันเริ่มเลย โอเคตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยครับผม อ๋อ คือว่าเมื่อกี้คือจะยิงตัวไหนก็ได้นะครับก็คือว่ามันได้หมดเลยนะโอเคไปทุกคน ไปซื้อของกันสักนิดนึงมีเงินอยู่300นะ ผมอยากซื้อเลือดสัก1ดวงแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตายนะทุกคน <laughs> แล้วก็มีของอะไรน่าสนใจไหม เฮ้ยอันนี้ดีนะอันนี้ดีอันนี้ดีคือถ้าเกิดว่าเรายิงนานๆเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเรานั่นเองนะ เอามาด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสุ่มแรนดอมอีกแล้วนะครับเป็น rare ticket นะเอามาด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้ได้เป็นถุงเลือดนะ ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน แต่น่าจะเพิ่มพวกเกี่ยวกับเลือดอะไรบางอย่างนะครับอ่านไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ <laughs> มันไปโดนอย่างอื่นด้วยไงทุกคนเมื่อกี้ มา เราสามารถสร้างตรงนี้ได้ แบบนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนสังเกตนะมันจะเร็วขึ้นนะครับ มาดิมาดิ เรากดค้างได้เลยนะทุกคน ไอ้นกพวกนี้นี่ต้องระวังดีๆนะครับ พอมันมีอุปสรรคหลายอย่างนี่เราก็แบบต้องเลือกหลายแบบนะ นี่ เนี่ยมันต้องสลับกันแบบนี้นะครับเวลาเล่นอ่ะ ไม่งั้นนี่ ไม่ทันนะทุกคน <laughs> ถ้าเกิดว่าเรายิงอย่างเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวแพเราจะพังหมดนะครับ เราต้องสลับ มา ฉลามเยอะมากตอนนี้มีเศษเรือมาแล้วนะครับ มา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 โอ้โหนกเพียบ ยิง ตอนนี้ทุกคนสังเกตดูนะ ตอนนี้ผมยิงรัวมากนะครับ เนี่ยยิงรัวๆเลย <laughs> ตอนนี้เข้าสู่ ราว2แล้วนะ มา เอาแล้วทุกคนมีตัวละครมาใหม่แล้วนะครับ เป็นพวกวิญญาณนะ วิญญาณปลาทุกคน เก็บตังค์มา เฮ้ยโหระวังนะ มันมีตัวยิงปืนกับแทงนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันแทงเรือเรานี่คือพังเยอะมากเลยนะครับ ต้องระวังดีๆ ชุบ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  เกือบไปแล้วเชลเมื่อกี้ เฮ้ย หีบสมบัติมาแล้ว ไปเอาก่อนนะครับ หีบสมบัติอันนี้คือเพิ่มเลือดอีก1ดวงนะ อันนี้นะ อันนี้ก็ bullet speed and knock back up นะครับ เอาไหนดี เอาเพิ่มเลือดดีกว่าเนาะ เราขอนึกถึงนิดนึง มา เพิ่มหัวใจเพิ่มขึ้นมาอีก1ดวงนั่นเองนะครับ โอเค สร้าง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  ตอนนี้บอสมาแล้วทุกคน บอสมาแล้ว โอ้โหยเกือบโดน ตอนนี้ผมจะกดค้างนะทุกคน ผมจะไม่เป็นแบบโหมดบิวแล้วนะ เพราะว่ายิ่งยิงรัวๆนานๆนะครับ ยิ่งแรงนะครับ ยิ่งเร็ว กระสุนยิ่งเร็ว อุ้ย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  มัวแต่คุย โดนซะเลยเมื่อกี้ ชุบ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  ชุบ ตั้งใจเล่นมากครับ สมาธิต้องมีเกมนี้ ถ้าเกิดแพ้ ถ้าเกิดตายนี่คือเริ่มใหม่นะครับ มา เฮ้ย ผ่านว่าทุกคน โอ้โห เหลือหัวใจเหลือ1ดวงกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ไป ซื้อของกันสักนิดนึง มีตังค์อยู่272นะครับ เราเอาอะไรดีวะเนี่ยทุกคน เราเอาเป็น Random Rare Ticket อีกทีเนาะ นี่เลยได้เป็น Orange Soda นะครับ เราก็ <coughs> เอาอะไรอีกดีนะ เอาหัวใจเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ใกล้ตายมากๆเลยอะเราก็ เอา Random อีกทีไหม ผมอยากได้ Random อีกทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ Pickaxe นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอหินเนี่ย มันจะมี damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ก็คือว่าเราตีหินได้ง่ายครับมากขึ้น <coughs> โอเค มาครับ เริ่มแล้วมายิงรัวๆเหมือนเดิมครับทุกคน อันนี้เป็นด่านใหม่นะ มีถ่านไฟฉายมาด้วยทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นไข่หรือเปล่าอะ เนี่ย อันเนี้ย โอ้ยมีปู ระวังปูด้วย เฮ้ยทุกคนเราเจอไข่ว่ะ นี่ เดี๋ยวรอมันกระเทาะเปลือกก่อนนะครับ กระเทาะเปลือกกับเขาจะมาช่วยยิงนะ ยิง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  ตอนนี้เหมือนจะฟักแล้วนะทุกคน นี่เหมือนเป็นลูกเป็ดน้อยนะเป็น sniper นะทุกคนโอ้โหโคตรเจ๋ง ยิงมันเลย ยิงมัน ตอนนี้เราก็ยิงเหมือนกันนะครับโอ้โหถ่านมาเพียบเลยทุกคน โอเค มา ต่อ มีปูนะปูมันจะทำลายแพเหมือนกันนะทุกคน รัวรัวรัว ไหนอยู่ไหนอีก โอเคตอนนี้ขึ้นมาแล้ว2แล้วครับ อยู่ไหนเฮ้ย เจอปลาไหลมอเล่เมื่อกี้ ต้องฆ่าปลาไหลมอเล่ก่อนนะครับปลาไหลมอเล่มันจะปล่อยสายฟ้านะ ยิงเข้าไป ชุบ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 เฮ้ยหัวใจนี่เก็บหัวใจเฮ้ยหัวใจเราเต็มอยู่นี่หว่า ตอนนี้มีหีบมาแล้วนะครับ โอ้โห โอเคเก็บหีบก่อนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือมีโอกาสที่เราฆ่าศัตรูแล้วเนี่ยมันก็จะเลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะเอานี้มาเลยนะครับ ตอนนี้เน้นถึกๆก่อนนะทุกคน โอ้โห มาดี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  โหไอ้นั่นเยอะมากเลยอะ ปลาไหลมอเล่เยอะมาก ยิงปลาไหลมอเล่ก่อน อุ้ยปู โอเค อย่างมันนะทุกคนบอกเลยโคตรปั่นโคตรนัว ตอนนี้เราเจอบอสแล้วนะครับ แหมดีนะมีไอ้ลูกเป็ดมาช่วยเรา มาแล้วทุกคนบอสมาแล้วนะครับเป็น เหมือนเป็นไอ้นี่นะเหมือนเป็นปลาปักเป้านะทุกคน อุ้ยระวัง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันยิ่งตายมันยิ่งขยายนะโอเคเรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้ก็คือเราเล่นจบที่เขามี demo ให้เล่นแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นหนวดคาเคนเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีไปต่อแล้วมันจะเป็นหนวดขึ้นมานะครับให้เรายิงเรื่อยๆนะทุกคนก็คือเราตายเนี่ยมันก็จบนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตายเนี่ยก็ยิงหนวดไปเรื่อยๆเหมือนกับทำเป็นสถิติอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแต่เราไปซื้อของกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับไป นี่เลยมีอะไรซื้อบ้างไข่ซื้อไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไข่แพงมาก เอาเป็น เหมือนเดิมนะครับเป็น random rare ticket เหมือนเดิมแล้วกันเนาะเอาได้อันนี้มาเพิ่มนะครับกลายเป็นขั้น2นะทุกคนแล้วก็ ซื้ออีกทีแล้วกันนะครับผมนี่เลยได้เป็น Quality Wood นะครับน่าจะเป็นไม้พังยากมากขึ้นน่าจะประมาณนั้นนะ โอเคตอนนี้ตังเราหมดแล้วปะเนี่ยเราซื้อนี่อีกอย่างนึงแล้วกันนะครับเป็น pickaxe นะโอเคไปทุกคน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับด่านสุดท้ายของเราที่เราจะเจอนะครับ ตอนนี้น้องเป็ดของเราก็หายไปแล้วนะครับนี่หนวดมาแล้วทุกคน หนวดก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยเป็นพลังลูกไฟแบบนี้มานะทุกคนต้องระวังดีๆนะ <coughs> เจ็บคอ มา โอ้โหมันดูมันเกิด กลางอย่างนี้เลยนะทุกคน อ่ะสร้างไม้สร้างไม้โอ้โห โอเค ยิงไปเรื่อยๆครับเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนลูปไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีหนวดคาเคนขึ้นมาให้เราฆ่าแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจะไม่มีวันจบนะ มาดูกันว่าผมจะยิงได้กี่หนวดนะครับ โดนโดนไป2ดอก เจ็บหนักเลยจังหวะนี้ <coughs> เฮ้ยตรงนั้นมีหัวใจนี่เก็บมาก่อน มาสนวดปลาหมึกทั้งหลาย เอาละทุกคนเตรียมตัวลาก่อนได้เลย เด็กนิดนึงก็ตายแล้วนั่นไงเรียบร้อยก็ฆ่าไปได้ทั้งหมด12หนวดนะทุกคนในเวลาทั้งหมด10นาที18วินั่นเองนะครับผม โอเคทีนี้เราก็กลับบ้านได้เลยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับเกม Super Raft Boat Together ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเวอร์ชัน demo เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็ลองไปโหลดกันที่ Steam ได้เลยนะครับผมตอนนี้มี demo ฟรีอยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ